พี่โน่ได้ปลาตัวใหญ่สองตัวเลย ปลาช่อนใหญ่เหรอลูก ไหนยกมือขึ้นดิ ยกขึ้นหน่อย โอ้โห โอ้ ปลาช่อนใหญ่ พี่โน่ โอ้ ตก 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 ตก
ตัวนี้ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่เกิน
สวัสดีจ้า มื้อนี้พาน้องจีโน่มาเล่นทุ่งนาเนาะจ้า คุณตาสูบน้ำใส่ข้าวโพดเนาะจ้า น้ำบก สิพามาเอาปลาข่อนจ้า น้องจีโน่ลงเล่นถ่าแล้วเนาะจ้า บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาจ้า บรรยากาศดีดีจ้า ลมวีวีเนาะจ้า เบิ่งคนสิเอาปลาลงน้ำเล่นแล้ว ลงเล่นน้ำแล้ว เบิ่งปลาแหน่จ้า มีแต่โตงามๆ เนาะจ้า คุณตาบอกให้น้องจีโน่มาเอาเนาะจ้า สูบน้ำใส่ข้าวโพดจ้า น้ำบกเนาะจ้า ปลามีแต่โตงามๆ คุณตาว่ามีแต่ปลาค่อใหญ่เนาะจ้า หลายโตอยู่พะนะ มื้อนี้น้องจีโน่สิพามาจับปลาเด้อจ้า มื้อนี้เบิ่งปลามีแต่โตงามๆ จ้า ปลาค่อใหญ่เนาะจ้า สูบน้ำใส่ข้าวโพดจ้า น้ำข้อน ปลาลอยองลงเองเลงอยู่เนาะจ้า มีแต่โตงามๆ จ้า เบิ่งแหน่จ้า สูบน้ำใส่ข้าวโพดเนาะจ้า น้ำใสเห็นฮอดโตปลาจ้า เบิ่งแหน่จ้า ปลาค่อมีแต่โตงามๆ เลยจ้า หลายโตเติบอยู่เนาะจ้า แต่นับเบิ่งนี่ก็หกเจ็ดโตแล้วจ้า มื้อนี้สิให้น้องจีโน่มาจับเนาะจ้า คุณตาก็แพงแพงแพงไว้ให้หลานจับเนาะจ้า มื้อนี้มาสูบน้ำใส่ข้าวโพด มาเอาปลาค่อใหญ่เนาะจ้า ปลาค่อใหญ่ ปลาข่อน แพงไว้ให้หลานจับ ถ้าให้น้องจีโน่จับพะนะ <laughs> คุณตาก็ได้ เบิ่งแหน่จ้า ปลาค่อมีแต่โตงามๆ จ้า เหลียวเห็นฮอดโตปลาเนาะจ้า น้ำกำลังสิบกเนาะจ้า มีแต่โตงามๆ โตใหญ่ๆ เนาะจ้า เบิ่งแหน่จ้า ปลาช่อนใหญ่ ปลาค่อใหญ่เนาะจ้า บ้านเฮาก็หาอยู่หากินง่ายๆ จ้า เบิ่งแหน่จ้า ปลาค่อแหม ป๊าด โตใหญ่แฮงจ้า คุณตาก็บ่จับเด้จ้า แพงไว้ให้หลานจับ มาแล้ว เซียนจับปลาเนาะจ้า จับง่ายง่ายจ้า เพิ่นคือจับง่ายแท้บุ เบิ่งแหน่จ้า จับแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เก่งคัก แล้วเพิ่นก็มักหาอยู่หากิน มักหาปลา หานั่นหานี่นำแม่เนาะจ้า เพิ่น น้องจีโน่เก่งคัก พู้นนะ จับได้แม่นคือหยังนี่จ้า มือเพิ่น เพิ่นจับน้อยๆ เนาะจ้า มือน้อยๆ จับปลา จับเก่งคัก แต่คุณแม่ก็ยังจับยากอยู่เนาะจ้า น้องจีโน่จับง่ายง่าย จับปลาจ้า
เห็นตัวปลาไหม นั่นๆ นี่ๆๆ
เพิ่นจับค่อยๆ เนาะจ้า เพิ่นบ่จับแฮงคือเฮา ปลาก็เลยอยู่นิ่งดีเนาะจ้า แล่นตำอยู่เนาะจ้ะ มักคักเรื่องเล่นน้ำนี่จ้ะ
เอ้า โอ้
จับง่ายง่ายจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ
ยกขึ้นดีๆ
แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
เมื่อกี้หนูเห็นหางมันแล้ว
เบิ่งแหน่จ้ะ ปลาข่อมีแต่โตงามๆ เลยจ้า
อีก
โตใหญ่แฮงจ้ะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละจ้า บ่ต้องได้ซื้อเนาะจ้ะ ออกมาท่งไฮ่ท่งนาก็ได้กินแล้วจ้า
โอ้ย
เก่งคักจ้ะ จับปลานี่ โอ้ย เก่งคัก
อีกตัวหนึ่งล่ะ
เรื่องเล่นน้ำนี่ก็อันดับหนึ่งจ้ะ จับปลานี่ก็มักคัก พี่โน่ พี่โน่ นี่ตัวหนึ่ง พี่โน่ ป๊าด ปลาข่อมาซ้อน้ำไหลเนาะจ้ะ มาซ้อน้ำ ป๊าด โตงามคักเนาะจ้ะ ปลาข่อมีแต่โตใหญ่ๆ คุณตาว่าปลาข่อหลายหลายพะนะ แม่นอีหลีจ้ะ พุ้นนะจ้ะ ตั้งว่าหลายโตเนาะจ้ะ จีโน่ก็จับเก่งคัก ปล่อยให้เพิ่นจับเลยจ้ะ อากาศร้อน อยากเล่นน้ำ
พี่ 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 ลงน้ำใสๆ
ป๊าด เบิ่งปลาข่อตัวนี้แหมจ้า ตัวใหญ่คักเนาะจ้ะ ซ้อน้ำนิ่งเนาะจ้ะ น้ำไหลลงมา น้ำเย็นเนาะจ้ะ ป๊าด ตัวใหญ่คัก พุ้นนะ เบิ่งผู้จับปลา โอ้ย ทุ่มเทคัก
เออ เอามาใส่กระคุเลย
เทิงนอนจับ
โอ้ ได้
แล่นตำว่าซั่น
แล้ว ไหนมีอีกตัวหนึ่งไหม นู่นๆๆ ตัวหนึ่งเห็นไหม นั่นๆ เร็วๆ เร็วๆ จับเลย
อยากเฮ็ดนำซุอย่างจ้ะ
โอ้ ตกแล้ว ตกแล้ว
คนอีหยังอยากเฮ็ดนำซุอย่างพุ้น โอ้ย ต่างเล่นน้ำไปนำเนาะจ้ะ ทุ่มเทคักกับการจับปลานี่ พุ้นนะ เอ้า พุ้นนะ จับได้ง่ายง่ายจ้ะ เพิ่นจับค่อยๆ เนาะจ้ะ มือน้อย
ๆ เก่งแท้ โอ้
ปลาเลยบ่ดิ้นคักเนาะจ้ะ บัดเฮาจับนี่ดิ้นตำนั่นตำนี่เนาะจ้ะ ปลา
ใส่กระคุเลยลูก
เก่งคัก
อู้ เก่ง
สอนให้เพิ่นเรียนรู้ล่ะจ้ะ หาอยู่หากิน พุ้นน่ะ ป๊าด ปลาข่อตัวนี้ตัวใหญ่แฮงจ้ะ ตัวบักใหญ่เลยนะจ้ะ หลายโตเติบอยู่เนาะจ้ะ ป๊าด แล่นตำมาเลยเนาะจ้ะ <laughs> จีโน่เอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้ะ ปลาข่อเบิ่งแหน่จ้ะ คุณตาบ่จับเลยจ้ะ จ่งไว้ให้หลานจับเนาะจ้ะ
พี่โน่ได้ปลาตัวใหญ่สองตัวเลย ปลาช่อนใหญ่เหรอลูก ไหนยกมือขึ้นดิ ยกขึ้นหน่อย โอ้โห
โอ้ ปลาช่อนใหญ่พี่โน่ โอ้ ตะ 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 นั่น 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 โอ้ พี่โน่เก่งจังเลย ได้ปลาช่อนใหญ่สองตัวเลยครับ โอ้ หลุด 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 ปาด
ดีใจเพิ่นได้จับปลา ผลงานมื้อนี้ครับ หมานคักอยู่จ้า มื้อนี้จ้า น้องจีโน่มาจับปลา ปลาข่อนเนาะจ้า มีแต่โตใหญ่ๆ จ้า ปลาค่อ ได้แนวกินแลงแล้วจ้า